เคราะห์นะคะ เรามาวิเคราะห์ทองคำนะคะ วันที่ 9 ที่จะถึงนี้เนาะวันที่ 9 ตุลานะคะ เรามาดูนะว่าฝั่งไหน จะได้เปรียบนะคะ ทีนี้เนี่ยในมุมมองของลุงนะ ลุงมองว่ามันยังลงไม่จบ นะคะลุงมองว่าเขาจะลงมาที่ 1,700 1,600 ตามที่ลุงตีเส้นเอาไว้นะคะในระยะยาวลุงยังมองว่าเขายังลงต่อได้นะคะ ถ้ามาในรูปแบบนี้นะ แต่ทีนี้เนี่ยทุกการลงอ่ะจะต้องมีการ rebound จะต้องมีการดีดกลับ ไม่งั้นพอลงมาเรื่อยๆ แบบนี้ไม่มีการดีดกลับขึ้นเลยเนี่ย ตัว Sto นะคะ หรือว่าตัว RSI หรือแม้กระทั่ง Divergence ต่างๆเนี่ย มันจะค้างอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเรามองในฝั่งของเทคนิคนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการ rebound กลับขึ้นไปบ้างนะคะ แต่การ rebound ในครั้งนี้เนี่ยมันมีข่าวหนุน ข่าวที่เกี่ยวกับสงครามนะ ทีนี้เนี่ยนะคะหลายหลายฝั่งก็จะบอกว่าเออในวันจันทร์อาจจะต้องเทรดฝั่ง buy นะคะ ทีนี้ลุงไม่อยากให้ ใครก็ตามที่ยึดติดกับความคิดของลุงหรือของใครนะว่าเอ๊ะลุงยังมองว่ามันจะลงต่อนะ แต่อาจารย์คนนี้บอกว่ามันจะขึ้นนะคะ เราอย่าไปยึดติดกับตรงนี้ให้ดูเทคนิคเป็นหลัก ให้ดูเทคนิคเป็นหลักนะะมาดูนะ time frame 15 นาทีนะคะ มาดู time frame 15 นาทีนะ ลองดูนะเนี่ย คุณเห็นไหมสัญญาณสั่ง buy ตรงนี้ volume แท่ง buy ตรงนี้นะคะ มีปริมาณการซื้อขายถึง 6.4K ที่ลุงเอาตัวนี้ชี้นะคะ 6.4K ซึ่งปกติ volume 1แท่งเนี่ยค่ะ จะมีปริมาณ time frame 15 นาทีนะ volume 1แท่งจะมีประมาณ1ถึง 2K ต่อ 1 แท่งนะ ใน time frame 15 นาที เฉลี่ยประมาณนี้ แต่อันเนี้ยนะคะ มีถึง 6.49K เพราะฉะนั้น volume ซื้อค่อนข้างเยอะนะคะ นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ ถามว่านะคะ เราจะเข้าเทรดยังไงนะ ตัวลุงเองเนี่ยลุงจะเข้าไปดู ที่เข้าเงื่อนไขในการเทรดเนาะณตอนนี้ก็จะเป็น time frame 3 ชั่วโมงนะคะ ต่อ time frame 3 ชั่วโมงเนี่ยมีสัญญาณสั่ง buy นะคะ ถ้าใครที่เข้าไปแล้วนะคะ ก็เข้าได้เพราะว่าสามารถรับความเสี่ยงได้ตั้ง TPSL ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะถามว่าวันจันทร์ลุงจะเล่นแบบไหน ลุงจะเทรดแบบไหน คำตอบก็คือ two multi time frame two multi time frame นะคะ two multi time frame นะคะ ก็คือเราจะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวลุงขอเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเข้าเทรดด้วยกลยุทธ์ two multi time frame นะคะ อ่ะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลุงตีเส้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าใครที่เข้าเทรดแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าราคามันย้อนลงมานะคะ ถ้าราคามันย้อนลงมานะคะ แล้วดีดกลับขึ้นไปแล้วไม่หลุดตามเงื่อนไขของ Two Multi Time Frame นะคะ ก็คือราคาจะต้องอยู่เหนือเส้นสีเขียวเส้นนี้นะคะ และนะคะ มีสัญญาณสั่ง buy สั่ง sell เอ้ย มีสัญญาณสั่ง buy ใน time frame 5 นาที 15 นาที 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเลย 2 แท่งมาแล้วเนาะนะคะ ที่สูตรของเรานะ ดังนั้นเนี่ย วันจันทร์ให้เข้าไปดูใน time frame ย่อยได้เลยนะคะ time frame 5 นาที time frame 15 นาที หรือ 1 ชั่วโมง ว่ามีนะคะแท่งเทียนใดที่เข้าเงื่อนไขในการเทรด วันจันทร์ยังมองฝั่ง buy นะ ยังมองฝั่ง buy แต่ว่าตัวลุงเองลุงยังมองเป็นฝั่ง sell นะคะ แต่นะคะเราต้องเทรดตาม system เราต้องเทรดตามระบบนะคะลุงอยากจะอธิบายให้เข้าใจเรื่องของ mindset เนาะ ตัวลุงเองเนี่ยลุงมองว่ามาฝั่ง sell ยังลงไม่จบใช่ไหม ปกติเวลาเราออก lot size อะสมมุตินะว่าปกติเราออก lot size 0.02 ใช่ไหมสมมุตินะว่าปกติเราออก lot size 0.02 ทีนี้พอเรารู้ว่ามันเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะคะ มันเป็นการ rebound กลับขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะลดความเสี่ยงลง เช่นออกหลอด 0.01 จากปกติ 0.02 แบบนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ตัวลุงเองอ่ะออกหลอดตามสัดส่วนของเงินทุนนะคะ อันนี้ลุงยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราควรจะลดความเสี่ยงลงไหมนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่คิดว่าจะลงต่อนะคะ ก็คือเราอาจจะลดความเสี่ยงลงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้คิดว่าแนวโน้มจะลงแล้วไม่เทรดเลยไม่ใช่นะ ก็คือถ้ามันเข้าเงื่อนไขหรือเข้าจังหวะเทรดนะคะ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขในการเทรด Two Multi Time Frame เมื่อไหร่เนี่ยลุงซัดแน่นอนนะคะลุงเทรดแน่นอน แต่ว่าจะลดความเสี่ยงลงก็คือปกติเทรดด้วย volume เท่าไหร่ จะหารครึ่ง ถ้าใครที่เทรดต่ำสุด 0.01 อยู่แล้วก็ไม่ต้องลด โอเคเนาะ ไปตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ